ใจสู่กับเราเซ็ง
คนจ้ามีค่ะ
เอ
คนบ้านแม่ไม้แกค่ะ
อพี่น้องวันหาแน่หน่อยยังก็เป็นไม่ยิ่งเซ็งเซ็งหน่อนี่ค่ะ
เป็นบ้านแม่ไม้ค่ะ
ทำปามีแต่ดินซานค่ะ ความงงเงี้ย
เดี๋ยวซานมาเดี๋ยวซานมันโตมาใส่หัวเขาก็ยาวเนอะ
บ่ บ่มีซ่านมันอีต้อยกันนะมาได้มาว่ากันทั้งหลายนี่ก็
เออ วีบอวีบอแกน่ะ มีบอกก็เหมือนกันมา
ว่าไงพี่บอพี่บอแกอ่ะ
วีบอวีบอ แน่
เครื่องจักรไหลเล่นๆเขาก็เมีย
มีค่ะมือหานิ้ว
ดูไหลในกลางก้อยเอาเนาะ อุ้ยเขาแห้งกันเนี่ยไหลไม่เอาค่ะ
จากคนมาใหม่ได้หรอ
สะพานมัน
สะพานมันขาดอีกนึงเลย ไอ้นั่นเลยนะก็ลากมาอย่างไหน
เออ
อ่า เฮ็ดกันไหนอยู่กัน ตามอม
เอาอ่ะ
เอาเอาน่ะนะ ยกกระแวงเขาเซ็งๆว่ะ
มันเป็นช่องร่องแซงแดง
โอ้ปนยกบนลาวแกสวย
มันนักหนาแล้วมาเป้ค่ะ
บนลอยเฮ็ดไหนก้อยว่ะ
เรียนกันไหน
นักหนาค่ะ
อีนางเวียกกำสามอันว่ะ
เอออะไรวนแวกกั้มสามอันนั่นนะแวกเขาแวงเขาฮะ
ลากันเวียก
เออโอเคมาเอาแทงมาเอาแทง
ใช่
ในอันหนึ่งอันนี้ก็แทงอันนี้ก็มาล้างในแทงสองอันน่ะ
ต้นกล้วยค่ะค่ะลากมาเป้ค่ะ
นี่ดิแกงต้นกล้วยค่ะ
ก็มันเป็นของกินแล้วมันเอายังไง
แล้ว
เสียงยอกกันไหมวะ
เออเออว่างเลยว่าง อย่าพี่กระจำเขาเปิ้นตีน่ะหรอเขาเห็นมาเย้าแต่แน่
เออเออเอาอะไรเสียงยอกอ่ะ
เออมาแดงมาแดงนั่งอันแก เราเลย
เอาเลย
ลอยลอยค่ะลอยลอยค่ะ
อู้อันนี้ขึ้น
เอาเราพอเขาหลักบอกไพ่ละลางในดิเป้วะแน่
ตามต้นคุยมาเจ้าจ้าให้ต้นนะ
ก็ข้างทั้งสองตัวนะเนาะ อ่าโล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 ตีวันแต่เนื้อมือเนาะ เฮ็ดแต่เฮ็ดว่าตุโล
เนื้อเนี่ยกัน
ถึงสามสี่ตัวในในขนาดมีกันใน
ต้น
เป็นกำไม่เลี้ยงก้อยอันปวกหูเต้าก็
ก้อยวะ ใจอะ
นี่ อันนั้นดีกะเกกะนี่จะ
ไม่เล่นก็ก้อยปอกหัวเตาก็
ที่หลุมในมันก็น่ะ
หนูมือนั่นหนูมือนั่นเอาแทงอะไรนั่น
ก็มีตัดตัดใจมัน
ก็กันในก็เดี๋ยวเปิ้นเปียดเนาะ
เหี่ยวอ่ะ
หนูมูแน่
นมก็มันกินค่ะ
เปิ้นกินน่ะ
มังมังมังน่ะ
เอออันหังหลีหังงามสม่ำกินมาตุลูเหอะ
เมื่อน่ะ เอาเป็นหนึ่งให้กันน้ำพริกกระชังจะอร่อยเลยเนาะ
ใช่ ดูดิเฮ้ยกันต่อค่ะสวยมากเลยอ่ะเต็มเต็มน่ะนะ ปลีปออันยวนมันสำคมผาดไว้วะเนาะ ฮะเสื้อผ้าก็มี อ่าโลข้างทั้งสองต้น
อ้าวไม่เป็นดีแน่
อ๋ออาวันเตะ
หวานเลยนั่นน่ะ
ป้าเก่งคำเฮาจิ้มค่ะนั่งปิ้นคำสิจิ้มได้ค่ะ
ก็เก๋เหมือนกันว่า
เผลอมันเออเผลอมันในทางดีค่
มันเอาอะไรนะ
อื
ะ
ม
ตั้งจังเอาป้อนไหนแต่กำนวนนะ
อร่อยจริง
ไปทางจะเอาเองอ่ะเนี่ยเขาไหน
มันบานแล้วแน่
เฮ้ย
ๆอาโลอันนี้หนุ่มเต้นหนุ่มมาโอ้ปจิ้มตัว
อันนี้เธอตัวได้ผมเกี่ยวกับเปียได้ อันนั้นมันมาเอาตัวเนี้ย
อันลงลงอะนะลงลงอะนะ
อันนี้น่าจะนมอยู่
พอปีอาบ้านหนุ่มเลยแน่
ลงลงอะนะจิ้มแล้ว
มาว่าเออในที่เออก็จิ้มน่ะพอ
ได้อยู่ค่ะ กำก่อนค่ะ
มันมาเข้าอ่ะเจ้าเออ
เออ
โอ้น้ำหนักอะป้าเก่ง
อืม
เออไอ้นั้นอินกะโอ้โหนี่น่ากินนะเนี่ย
จิ้มด้วยเป็นหือไว้
กีที่ไหนมันไหนมาพี่ขาเอาทางไหนมัน
อ๋อมันก็อร่อย
ฉันก็ได้
จิ้มด้วยอ่ะกินเลยพ่อ
กีก็เปียแล้ว
อยากเจอ
จังหวะนะกำลัง
บายอืม
เออ
อ่ะตอนนั้นหมกกี้มันจะไหน
เออก็กินด้วยกันนะที่ก็มันดิมปอกมันจะกินแต่
มือไหนน่ะ
จำเจ้ายาว
เป็นเนื้อ
อันไรหนุ่ม
เป็นเนื้อไว้
บานอยู่บานอยู่
เออน่ะ
บานอยู่จำจกพวกใครจก
มันมัน
เอออร่อยอ่ะ ก็หมดจิ้มจิ้มมาก่อน
เดี๋ยวหวานจิ้มหมด
เออ
อ่อน